อันนี้เป็นวิธีป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นในจัดซื้อนะ คุณต้องให้ผู้ขายหรือซัพพลายเออร์เนี่ยค่ะ ติดต่อที่ช่องทางเดียวคือจัดซื้อ ไม่ใช่ไปติดต่อที่ user ที่ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่จัดซื้อ ต้องให้เขาติดต่อที่เดียว จัดซื้อจะได้รู้ความเป็นไปของซัพพลายเออร์เจ้านั้น แต่บางทีมันก็มีสินค้าที่จัดซื้อไม่รู้สเปค มันก็ต้องคุยกับ user คุยกับวิศวกรใช่ไหม คุยได้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกซัพพลายเออร์ว่าต้องมาจบที่จัดซื้อเสมอ เพราะถ้า ไม่จบที่จัดซื้อ PO ก็ไม่ได้เปิดออกไปให้อยู่ดี ต้องมาจบที่จัดซื้อ ในบริษัทเราก็ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เราก็ต้องคุย เราเป็นหัวหน้าเนาะ เราเป็นผู้จัดการหรือผู้บริหารในฝ่ายจัดซื้อเนี่ย เราก็ต้องคุยในเรื่องนี้ คุยในที่ประชุมว่าเฮ้ย ฉันขอให้ผู้ขายทั้งหลายติดต่อที่จัดซื้อช่องทางเดียว เพราะมันจะลดการทุจริต ลดการทำงานที่มันซ้ำซ้อนด้วย เราก็ต้องทำการบ้านเนาะ สินค้าพวกนี้อาจจะคุยกับ user ได้ เพราะมันมีสเปคเจาะจง แต่ยังไงก็ต้องมีจัดซื้อร่วมอยู่ในโต๊ะ หรือ user คุยไปแล้วก็ต้องมาคุยให้จัดซื้อฟังว่าเฮ้ยคุยในทิศทางนี้ มันต้องคุยกันมากขึ้น คนใช้ของกับจัดซื้อ เพราะมันเป็นทีมเดียวกัน เราคุยกันเฮ้ยฉันจะคุยในแง่นี้ เธอคุยในแง่นั้น มันจะประสานงานไปด้วยกันได้ บางทีนะให้ซัพพลายเออร์ไปคุยกับ user อย่างเดียว อ้าวตกลงซื้อของไปแล้ว PO ยังไม่ได้เปิดของมาส่งแล้ว กลายเป็นว่าส่งของก่อนเปิด PO ผิดหลักการทาง audit ที่เข้ามาตรวจสอบอีก เฮ้ย เป็นไปได้ไงที่จะ ส่งของก่อนที่จะมีความต้องการ ผิดอีก ไม่ผ่านการตรวจสอบอีก เนี่ยมันทำให้เสียเวลาตรงนั้น เราก็ต้องรู้ว่างานที่เราทำอ่ะ มันจะเจอปัญหาแบบไหน เราก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทีมของเรา อย่างเช่นไปคุยกับ user ไปคุยกับคนใช้ของอย่างเงี้ย เฮ้ย ถ้าเกิดคุณไปทำแบบนี้ปัญหามันจะเกิดแบบนี้ คนเราคุยกันมากขึ้นมันจะเข้าใจมากขึ้น แต่ถ้าเราไปบอกว่า ไม่ได้นะ ต้องผ่านช่องทางจัดซื้ออย่างเดียว บางทีคนเรามันอะไรวะ แล้วมึงมันรู้สเปคเหมือนที่ฉันรู้เหรอ ถ้าไปคุยมันจะได้ของมาตรงเหรอ บางทีมันคิดแบบนั้น แต่ถ้าเราเอาปัญหาที่มันเคยเจอไปคุยกัน เฮ้ย ถ้าเกิดคุณไปคุยแบบนี้ก่อนตกลงกันมาก่อน แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ มันก็มาตกที่ฉันต้องมาทำเอกสาร บางทีแก้เอกสารไม่ได้ บริษัทเราไม่ผ่านการตรวจสอบก็ไม่ได้ใบเซอร์ อันนู้นอันนี้ที่บริษัทต้องการ มันก็ต้องมาคุยกัน มันก็จะเห็นใจซึ่งกันและกันตรงนี้ ตัวจัดซื้อเองที่ทำงานก็ต้องรู้งานตัวเองว่างานตัวเองทำอะไร ไปเชื่อมโยงถึงอะไรจะเกิดผลกระทบยังไง เราก็ต้องรู้เราถึงจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมันเหมาะกับคนเป็นผู้นำนะ คุณจะเชื่อมโยงงานได้ คุณจะรู้ว่ามันไปติดต่อประสานงานอะไรยังไง แล้วมันจะรู้ต่อไปว่าเฮ้ยมันจะกระทบแบบนี้แหละ ในนั้นครูมีสอนด้วยว่าเฮ้ยมันจะเกิดผลกระทบยังไง ถ้าทำแบบนี้ไปเอาความรู้เนาะในตรงนี้ครูบอกคุณว่า1วิธีที่จะกำจัดการทุจริตลงไปได้ ก็คือให้ติดต่อที่ช่องทางเดียวคือจัดซื้อ จัดซื้อเองก็ต้องทำการบ้านเหมือนที่ครูบอกอะแบ่งสินค้ามาแบ่ง material มาที่ซื้อว่า material พวกนี้จะซื้อได้โดยเอกเทศโดยไม่ต้องพึ่งใคร มันมีสเปคเจาะจงอยู่แล้ว สินค้าพวกนี้จะซื้อต้องพึ่ง user อย่างเช่นงานผู้รับเหมางานอะไรพวกนี้ เฮ้ยเขาจะต้องดูหน้างานตรวจสอบหน้างานอ่ะอันนั้นก็ให้ user แต่ user หรือโปรเจกต์หรือโครงการก็ต้องมาคุยกับจัดซื้อว่าคุยไปในทิศทางนี้ มันจะได้ประสานร่วมงานกันได้ อย่างในงานโครงการผู้รับเหมาเนาะบางทีมันมี bond มี warranty อย่างเงี้ย คนใช้ของบางทีเขาไม่รู้ไงจัดซื้อรู้ไงมันก็ร่วมคุยกันได้ คุยก่อนที่จะตกลงการซื้อมันทำให้ซัพพลายเออร์ยอมรับง่ายๆแต่ถ้าเกิดเราตกลงการซื้อไปแล้ว เรามาคุยทีหลังว่าเรามีข้อกำหนดนู่นนี่นั้นซัพพลายเออร์เขาจะไม่ค่อยยอมรับ แล้วมันก็จะเสียผลประโยชน์โดยเรา อย่างเรื่อง warranty เรื่อง bond คิดยังไงทำยังไงในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมีค่ะ คอร์สนั้นเหมาะทุกธุรกิจเลย คุณไปเรียนในนั้น ในนั้นไม่ใช่ได้แค่เฉพาะความรู้การเชื่อมโยงการแก้ปัญหา ครูยังให้ของจริง form flow ทุกอย่างไปใช้งาน สัญญา agreement contract นโยบายการซื้อให้ไปใช้งานด้วย ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้เนาะรักการเติบโตรักที่จะร่ำรวย เพราะอันนี้เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณ ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ